นับตั้งแต่การยึดอำนาจคือ 22 พฤษภาคม 57 จนวันนี้ 11 ปีเศษครับ และร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ใช้เวลาพิจารณามาแล้วประมาณ 1 ปีเศษ หากเราลองเปรียบเทียบกันดูเหมือนที่ท่านประธานกรรมาธิการได้ชี้แจงไปเมื่อสักครู่ เมื่อหัวหน้าคณะรัฐประหารยึดอำนาจ เขาใช้เวลาเพียงชั่วครู่ชั่วยาม เขาไม่ต้องผ่านกระบวนการถกเถียงเขาไม่ต้องผ่านกระบวนการอภิปรายเขาสามารถใช้อำนาจตามมาตรา 44 ออกประกาศคำสั่งได้อย่างรวดเร็ว แต่พอถึงเวลาเรากว่าจะมาจัดการยกเลิกเราต้องใช้สภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งถึง2ชุดเราต้องใช้ระยะเวลาเกือบ10 ปีครับกว่าร่างการยกเลิกประกาศคำสั่งคสช.ถึงจะทำได้สำเร็จ จุดนี้เองครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าจะเป็นอุทาหรณ์ว่า คณะ ผู้แทนราษฎรสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนจะร่วมแรงร่วมใจกันผลักดันยกเลิกประกาศคำสั่งคสช.ที่ไม่จำเป็นที่ล้าสมัยและร่วมกันปกป้องประชาธิปไตยซึ่งเป็นฐานที่มาที่ทำให้ผู้แทนราษฎรทุกท่านได้มารวมตัวกันอยู่ที่นี้ไม่ให้มีการรัฐประหารเกิดขึ้นอีก
รองประธานจะชี้แจงเพิ่มเติมเชิญครับ
เรียนท่าน ประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมปิยบุตรแสงกนกกุลในฐานะรองประธาน กรรมาธิการคนที่1ครับขออนุญาตใช้เวลาในที่ประชุมแห่งนี้ ชี้แจงเบื้องต้นสักเล็กน้อยครับเพื่อที่จะสืบเนื่องกับที่ท่านประธานกรรมาธิการท่านจตุรนต์ฉายแสงได้ชี้แจงไปเมื่อสักครู่นี้ท่านประธานชี้แจงว่าการทำร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เป็นเครื่องหมายเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของการร่วมมือร่วมใจกันของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งประกอบไปด้วยทุกพรรคการเมืองทั้งพรรคซีกรัฐบาลและทั้งพรรคซีกฝ่ายค้านในการผลักดันกฎหมายเพื่อยกเลิกประกาศและคำสั่งของคสช.ผมเองในฐานะเป็นรองประธานกรรมาธิการคนที่1และก็เป็นกรรมาธิการที่เข้ามาโดยสัดส่วนของการเสนอชื่อของพรรคประชาชนซึ่งเป็นพรรคแกนนำพรรคฝ่ายค้านก็จึงจะขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้สักครู่หนึ่งครับอย่างน้อยที่สุดก็เพื่อแสดงสัญลักษณ์ออกไปให้กับสภาผู้แทนและพี่น้องประชาชนได้เห็นว่ากฎหมายฉบับนี้ผ่านจากความร่วมแรงร่วมใจกันของทุกพรรคการเมืองทั้งซีกรัฐบาลและซีกฝ่ายค้าน ท่านประธานครับวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 ซึ่งเป็นวันที่คณะบุคคลคณะทหารที่ใช้ชื่อว่าคสช.ได้ก่อรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญ ล้มรัฐบาลและตั้งตนเป็นรัฐาธิปัตย์ขึ้น จากวันนั้นผ่านเรื่อยมาจนถึงเดือนมิถุนายน 2562 เป็นระยะเวลาเกือบ 5 ปีคสช.ได้อาศัยอำนาจตามมาตรา 44 ของรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี 57 ครับในการออกบรรดาประกาศคำสั่งจำนวนมาก ได้แก่คำสั่งหัวหน้าคสช. 217 ฉบับประกาศหัวหน้าคสช. 1 ฉบับประกาศคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติหรือประกาศคสช.อีก 133 ฉบับคำสั่งของคสช.อีก 214 ฉบับรวมแล้ว 565 ฉบับ และนอกจากจำนวนที่มากเช่นนี้แล้วยังครอบคลุมไปทุกเรื่องครับตั้งแต่เรื่องของการละเมิดสิทธิเสรีภาพเรียกบรรดานักการเมืองนักกิจกรรมนักเคลื่อนไหวไปรายงานตัว ท่านประธานกรรมาธิการท่านจาตุรนต์ฉายแสงก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่ถูกคสช.เรียกไปรายงานตัว มีคำสั่งห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรมีคำสั่งอายัดบัญชีอายัดเงินต่างๆซึ่งท่านประธานและเพื่อนสมาชิกอีกหลายท่านในที่นี้ก็ตกเป็นผู้ได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากคำสั่งเหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องคำสั่งของห้ามการห้ามชุมนุมซึ่งเพื่อนสมาชิกของผมคือคุณรังสิมันต์โรมและเพื่อนสมาชิกอีกหลายท่านก็เป็นคนที่ถูกดำเนินคดีจากคำสั่งห้ามชุมนุมเหล่านี้ ยังมีเรื่องเกี่ยวกับการประมงเรื่องการผังเมืองเรื่องการเกษตรเรื่องที่ดินสปก.เรื่องการนำที่ป่าสงวนต่างๆมาแปลงเป็นที่ราชพัสดุเพื่อพัฒนาเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเรื่องของการโยกย้ายข้าราชการเรื่องของการนำข้าราชการระดับสูงไปแขวนนำนักการเมืองท้องถิ่นไปแขวนเอาไว้ เรื่องของเกี่ยวกับแร่เรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของกระบวนการยุติธรรมและเรื่องอื่นๆอีกมากมาย ท่านประธานจะเห็นได้ว่านอกจากจำนวน ฉบับจำนวนระยะเวลาและจำนวนเรื่องราวต่างๆที่ครอบคลุมไปทุกเรื่องแล้วเราจะเห็นได้ว่า ช่วงเวลาแห่งการรัฐประหาร และใช้อำนาจตามมาตรา 44 นั้นได้ส่งผลกระทบไม่เฉพาะแต่เพียงเรื่องการเมืองแต่ยังกระทบไปเรื่องเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ท่านประธานครับ หลังจากการเลือกตั้งครั้งแรกนะครับหลังภายใต้รัฐธรรมนูญ 60 คือการเลือกตั้งเมื่อปี 2562 และครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งครั้งที่ 2 หลังจากใช้รัฐธรรมนูญ 60 คือการเลือกตั้งปี 66 ในการเลือกตั้งปี 62 สภาชุดนั้นนะครับมีความพยายามที่จะผลักดันการตราพระราชบัญญัติยกเลิกประกาศคำสั่งคสช.อยู่เหมือนกัน เริ่มตั้งแต่สมัยตอนนั้นผมยังมีโอกาสได้เป็นผู้แทนราษฎรอยู่ก็เคยเสนอญัตติตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษา ผลกระทบต่างๆของบรรดาประกาศคำสั่งคสช.แต่ในท้ายที่สุดก็ไม่ผ่านถ้าท่านจำกันได้วันนั้นลงมติแล้วเสียงของสภาให้ผ่านด้วยนะครับแต่สุดท้ายมีการขอนับคะแนนใหม่แล้วก็ไม่ผ่านไป นั่นไม่เป็นไรครับก็ยังมีร่างอีก2ฉบับเข้ามาครับร่างพระราชบัญญัติยกเลิกประกาศคำสั่งของคสช.สมัยนั้นผมยังเป็นผู้แทนอยู่ก็เสนอเข้ามาในนามพรรคอนาคตใหม่ และก็มีร่างของพี่น้องประชาชนใช้สิทธิการเข้าชื่อเสนอกฎหมายเข้ามา2ฉบับด้วยกันครับแต่สภาชุดที่แล้วไม่ให้ผ่านครับตกตั้งแต่วาระที่1ทีนี้มาถึงสภาชุดนี้ครับเป็นนิมิตหมายที่ดีอย่างยิ่งครับเพราะว่าร่างพระราชบัญญัติที่เข้าสู่การพิจารณาของสภามีทั้งร่างของคณะรัฐมนตรีมีทั้งร่างของสสของฝ่ายค้านและร่างของสสอีกหลากหลายพรรคดังที่ท่านประธานกรรมาธิการได้เอ่ยไป ท่านประธานที่เคารพครับ ในชั้นการทำงานของคณะกรรมาธิการได้รับความร่วมมือร่วมใจกันอย่างดียิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นซีกของพรรครัฐบาลหรือซีกของพรรคฝ่ายค้านรวมทั้งข้าราชการประจำหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องได้มาชี้แจงกันอย่างสม่ำเสมอ เราใช้เวลาการประชุมในกรรมาธิการชุดนี้เป็นเวลาเกือบ1ปีถึงได้รายงานฉบับนี้ออกมาเข้าสู่วาระที่2และวาระที่3ในการพิจารณาครับผมทราบดีครับว่า ถ้าหากทุกท่านคิดหลักเรื่องของประชาธิปไตยเรื่องหลักของนิติธรรมเราก็คงจะเห็นกันว่าบรรดาประกาศคำสั่งของคสช.ซึ่งมาจากการยึดอำนาจมาจากอำนาจตามม.44 ไม่ได้ผ่านกระบวนการนิติบัญญัติไม่ได้ผ่านกระบวนการกฎหมายที่ถูกต้องตามหลักประชาธิปไตยหลักนิติธรรมแล้ว ก็สมควรที่จะถูกยกเลิกไปทั้งหมด แต่ท่านประธานครับ เนื่องมาจากว่าประกาศเหล่านี้ได้ก่อตั้งขึ้นในระบบกฎหมายถือบังคับใช้กันในระบบกฎหมายและมีบุคคลผู้สุจริตจำนวนมากที่ได้สิทธิประโยชน์ไปมากมายแล้วทำให้การยกเลิกของพวกเราหลายครั้งหลายหนจำเป็นต้องมีบทบัญญัติในการคุ้มครองผลประโยชน์หรือสิทธิที่ของบุคคลเอกชนที่สุจริตเขาได้รับไป เช่นเดียวกันครับมีคำสั่งอีกหลายฉบับแม้ว่าที่มาจะไม่ชอบเรื่องหลักนิติธรรมแม้จะที่มาจะไม่ชอบตามกระบวนการประชาธิปไตยแต่เนื้อหาของมันก็มีประโยชน์เนื้อหาของมันก็ส่งผลประโยชน์ต่อส่วนรวมครับหลายเรื่องก็จำเป็นที่จะต้องรักษาไว้นี่จึงเป็นที่มาครับว่าการพิจารณาของชั้นคณะกรรมาธิการจึงไม่สามารถยกเลิกได้หมด แต่จะมีบางอันที่จำเป็นต้องใช้ต่อหรือมีบางอันยกเลิกไปแล้วและจะคุ้มครองบรรดาเอกชนผู้สุจริตที่ได้รับประโยชน์จากบรรดาประกาศคำสั่งคสช.ท่านประธานครับ เราใช้เวลาถ้านับตั้งแต่การยึดอำนาจคือ 22 พฤษภาคม 57 จนวันนี้ 11 ปีเศษครับ และร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ใช้เวลาพิจารณามาแล้วประมาณ 1 ปีเศษ หากเราลองเปรียบเทียบกันดูเหมือนที่ท่านประธานกรรมาธิการได้ชี้แจงไปเมื่อสักครู่ เมื่อหัวหน้าคณะรัฐประหารยึดอำนาจ เขาใช้เวลาเพียงชั่วครู่ชั่วยาม เขาไม่ต้องผ่านกระบวนการถกเถียงเขาไม่ต้องผ่านกระบวนการอภิปรายเขาสามารถใช้อำนาจตามมาตรา 44 ออกประกาศคำสั่งได้อย่างรวดเร็ว แต่พอถึงเวลาเรากว่าจะมาจัดการยกเลิกเราต้องใช้สภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งถึง2ชุดเราต้องใช้ระยะเวลาเกือบ10ปีครับกว่าร่างการยกเลิกประกาศคำสั่งคสช.ถึงจะทำได้สำเร็จ จุดนี้เองครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าจะเป็นอุทาหรณ์ว่า คณะ ผู้แทนราษฎรสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนจะร่วมแรงร่วมใจกันผลักดันยกเลิกประกาศคำสั่งคสช.ที่ไม่จำเป็นที่ล้าสมัยและร่วมกันปกป้องประชาธิปไตยซึ่งเป็นฐานที่มาที่ทำให้ผู้แทนราษฎรทุกท่านได้มารวมตัวกันอยู่ที่นี้ไม่ให้มีการรัฐประหารเกิดขึ้นอีกมิให้มีการใช้อำนาจพิเศษแบบอำนาจตามมาตราม.44 อีกครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ